ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoVogue วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของคนไทยมายาวนาน นั่นก็คือ Isuzu D-Max รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ทาง Isuzu ได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสายบรรทุกสายลุยหรือแม้แต่สายครอบครัวที่ต้องการรถที่ทั้งแข็งแรง ปลอดภัยและหรูหราในเวลาเดียวกันในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Isuzu D-Max ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งคันด้วยแนวคิดที่เน้นความทันสมัยและล้ำหน้าในทุกมิติ ทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและเทคโนโลยีทำให้รถคันนี้กลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดรถกระบะประเทศไทยอย่างมาก เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ที่ดูดุดันและบึกบึนยิ่งขึ้น Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ออกแบบมาให้มีความคมชัดและทันสมัย พร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติตามทิศทางการขับขี่ กระจังหน้าขนาดใหญ่โครเมียมสีดำเงาตัดกับตัวถังอย่างลงตัว เพิ่มความสปอร์ตและหรูหราไปในตัว ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้เส้นสายดูเฉียบคม รับกับโป่งล้อที่กว้างและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางออฟโรด กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลดถูกติดตั้งอย่างกลมกลืนกับตัวรถ และยังมีระบบ Blind Spot Monitoring ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด ช่วยเพิ่มความปลอดภัยระหว่างการเปลี่ยนเลน ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยกว่าเดิม เสริมด้วยกันชนท้ายที่ออกแบบให้มีความแข็งแรง รองรับการใช้งานที่หนักหน่วงได้อย่างมั่นใจ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบช่วยผ่อนแรง และในบางรุ่นยังมีฟีเจอร์เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทหรือระบบไฟฟ้าด้วย ทำให้สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน สีตัวถังในรุ่นใหม่นี้มีให้เลือกมากขึ้น โดยมีเฉดสีพิเศษที่เน้นความพรีเมียม เช่นสีขาวมุกมันวาวสีเทาดำเมทัลลิกและสีน้ำเงินเข้มที่เพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตให้กับตัวรถในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ตัวถังยังถูกออกแบบให้มีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ช่วยลดแรงต้านลมและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและความทันสมัยที่ยกระดับจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Dual Layer ใช้วัสดุแบบ soft touch หุ้มหนังเดินได้จริงให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบเดียวกับรถ เอส ยู วี ระดับสูงหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ดัง พร้อมลำโพง หกถึงแปด ตำแหน่งที่ให้เสียงกระหึ่มรอบคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนัง สามารถควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้จากปลายนิ้ว อีกทั้งยังมีระบบ Paddle Shift ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างสปอร์ตและคล่องตัว เบาะนั่งในรุ่นสูงสุดจะเป็นแบบหนังแท้ ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศในเบาะคู่หน้า ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยก หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างอเนกประสงค์ ระบบแอร์เป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และช่อง ยู เอส บี-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ในทุกตำแหน่งที่นั่งเสริมด้วยระบบ Ambient Light ภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้ ช่วยเพิ่มบรรยากาศในการเดินทางให้รู้สึกผ่อนคลายและหรูหรายิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power รุ่นใหม่ที่พัฒนาให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ไวและแรงขึ้น โดยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ในรุ่นสูงสุดสามารถให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วแต่รุ่นพร้อมระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อให้เลือก ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้จัดเต็มด้วย Isuzu Intelligent Driver Assist System ไอ ดี เอ เอส ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย อาร์ ซี ที เอ รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในด้านราคานั้น Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อยครอบคลุมตั้งแต่รุ่นพื้นฐานแบบ Spark สำหรับงานบรรทุกหนักไปจนถึงรุ่น V-Cross สำหรับสายลุยหรือรุ่น Highlander สำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหรา โดยราคาเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนสองหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเต็มระบบ นอกจากตัวรถที่โดดเด่นแล้ว isuzu ยังให้ความสำคัญกับบริการหลังการขาย โดยมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ พร้อมรับประกันคุณภาพสูงสุดถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมโปรแกรมบำรุงรักษาตามระยะที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจ โดยสรุปแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราเทคโนโลยีและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวเหมาะกับทุกกลุ่มผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการครอบครัวหรือสายลุยที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน โดยไม่ละทิ้งความสะดวกสบายและความมั่นใจในการใช้งานในทุกๆวันสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะคู่ใจในปี สองพันยี่สิบหก นี้ d-max ใหม่อาจเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชมช่อง AutoVogue หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ